ด้วยคนที่สังเกตละเอียดลงไปลึกก็จะเห็นว่ามันมีความบีบคั้นที่ซ่อนอยู่ในใจท่านเรียกว่าตัณหานั่นเอง นะตัณหานี่ท่านเรียกว่าเหตุแห่งทุกข์นะถ้าคนที่มีสติปัญญาละเอียดก็จะเห็นเหตุแห่งทุกข์เรียกว่าเห็นตัณหาที่มันคอยบีบคั้นจิตใจให้เรา เล่าร้อนอยู่ ด้วยความอยากได้ด้วยความยื้อแย่งแข่งขัน มันผลักดันให้เราเล่าร้อนอยู่ด้วยอำนาจของตัณหาที่สังเกตละเอียดก็จะไปเห็นต้นเหตุแห่งทุกข์เราเรียกว่านะจะเป็นความโลภจะเป็นความโกรธจะเป็นความหลงก็มีรากเหง้ามาจากจุดเดียวกัน คือความไม่รู้ ทำให้จิตใจเนี่ยเล่าร้อนสำคัญผิดเข้าใจผิดยึดมั่นถือมั่นผิดทำให้พวกเราเนี่ยหลงอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างกระเซาะกระเซิง เนี่ยคนที่รู้สึกตัวพอมองย้อนจะโอ้ มันทุกข์จริงมันเป็นเหตุแห่งคือมันไม่รู้เนี่ยมันเป็น โอ้เราไม่รู้อะเราไม่รู้มาก่อนนะแต่ว่าคนที่เริ่มรู้สึกตัวแล้วเขาจะเห็นต้นเหตุคือเห็น